ขอโทษครับ ชวนหลุดปาก กีดคนตั้งพรรคใหม่กลับมาล่าเหยื่อในประชาธิปัตย์ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่รัฐสภา นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายไตรรงค์สุวรรณคีรี อดีตรองนายกรัฐมนตรี และสสหลายสมัยลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ว่า เรื่องนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เคยพูดไปแล้วว่ามีคนไปตั้งพรรคใหม่แล้วก็ล่าเหยื่อ ขอโทษครับ ล่าเพื่อนๆในพรรคมีคนมาบอกผมว่ามีคนที่ออกไปแล้วมาชวนให้ออกจากพรรค บางคนก็ออก บางคนก็ไม่ออก ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะยังมีเวลาอยู่ว่าจะออกไปแล้วจะเข้ามากี่คน เมื่อถามว่าการที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ออกจากพรรคหลายคน มีความกังวลหรือไม่อาจจะกระทบกับพรรคได้ นายชวนกล่าวว่าตนไม่อยากให้ใครออกแต่ละคนก็มีศักยภาพทั้งนั้น ใครที่มาลาตนตนก็เตือนเขาว่าอย่าออกเลย เพราะใครออกจากพรรคไปเท่าที่ดูมักจะมีปัญหาภายหลังทั้งนั้น ฉะนั้นช่วงวิกฤตที่พรรคมีปัญหาไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนัก ซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันพรรคก็ไม่โดดเด่นมาก ซึ่งจะเป็นการวัดคนเหมือนกันเป็นช่วงหนึ่ง และเป็นธรรมชาติของการวัดความหนักแน่นมั่นคงของคนเหมือนกัน แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้ทุกคนที่มาบอกกล่าวผม ผมจะบอกกับทุกคนว่าไม่อยากให้ออก เพราะพรรคถือว่าทุกคนมีคุณภาพที่ออกไปส่วนใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรีของพรรค เมื่อไปอยู่พรรคอื่นผมไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่ ซึ่งคนเหล่านี้พรรคถือว่ามีศักยภาพ พอออกไปพรรคก็สูญเสียคนที่มีศักยภาพไป แต่เรื่องความหนักแน่นของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แล้วแต่ละคนจะร่วมเป็นร่วมตายกับพรรคในยามรุ่งเรือง ในยามตกต่ำอย่างไรก็ตามกันไป ผมก็เสียดายทุกคนที่ออกไป นายชวนกล่าวและได้มีการถามต่อว่าหากมีสมาชิกพรรคออกไปอีก มองว่าจะส่งผลกระทบกับพรรคประชาธิปัตย์อย่างไร นายชวนกล่าวว่าแน่นอนว่าต้องกระทบ ใครจะบอกว่าไม่กระทบนั้นไม่จริง การหาคนมาร่วมกับพรรคการเมืองก็ไม่ใช่ของง่าย การที่ได้คนที่มีความมั่นคงบางทีก็ไปทาบทามคน ก็จะมีการมาถามว่าให้เท่าไหร่ ดังนั้นการที่จะได้คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินในยุคสมัยนี้เป็นเรื่องที่ยากขึ้น เพราะสมัยก่อนเรื่องนี้ไม่มี แต่สมัยนี้กลายเป็นเงื่อนไขหนึ่ง พูดง่ายๆคือมีค่าตัวกัน ตนจึงต้องย้ำเรื่องบ้านเมืองสุจริตอยู่บ่อยๆ เพราะไม่อยากให้ปัญหาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นที่ครอบงำการเมืองทั้งหมด ซึ่งตนไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ